กันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่เกม Roblox กันอีกเช่นเคย ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็มาอยู่หน้าต่าง Roblox ของผมอีกเช่นเคย ก็เออน่าจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าผมเนี่ยจะพาไปเล่น map แปลกๆหรือว่าเออไปทำอะไรพิเรนทร์พิเรนกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ไม่เว้ยเรามีอะไรที่มันแบบว่าแปลกแหวกแนวมากกว่านั้นนั่นก็คือการที่ไปเล่นเกม Roblox ปลอมเว้ยซึ่งขอบอกไว้ตามตรงเลยนะครับว่าอย่าไปทำตามเด็ดขาดนะครับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ มันอันตรายนะครับการที่ไปเล่นเกมเถื่อนเนี่ยซึ่งวันนี้มันจะเป็นยังไงเราเนี่ยจะโดนแฮ็กหรือเปล่าไปชมพร้อมกันกันเลยนะครับ Let's go นี่ก็จะเป็นเกมของจริงนะครับในเวอร์ชันของมือถือเนี่ยผมใช้โปรแกรมจำลองนะครับในการเข้ามาดูเนี่ยก็จะมีแบบว่าเออข้อมูลต่างๆนี่คือเกมจริงนะเนี่ยเนี่ยน้องๆคนไหนอยากเล่น Roblox นะครับก็โหลดให้ถูกที่นะครับเห็นไหมเกมจริงมียอดดาวน์โหลด ห้าร้อย ล้านเนาะสนุกมากแต่เวลาเล่นสักพักหน้าจอมันซูมเข้าซูมออก แล้วก็อัปเดตบ่อยเกินพื้นที่หนูแทบจะไม่พอ มี map เล่นเยอะถือว่าการใช้งานค่อนข้างดี แต่ติดตรงที่เวลาสัมผัสหน้าจอบางครั้งก็ bug บางครั้งก็ซูมเข้าซูมออกอยากให้แก้ปัญหาตรงนี้หน่อยนะคะอ้าวผู้หญิงเหรอ <laughs> ภาคถ้าเป็นผู้ชายเลยมีปัญหาเหมือนกันเลยนะครับสองคนนี้ก็คือหน้าจอมันซูมเข้าซูมออกอัตโนมัตินะครับ Roblox ก็อย่าลืมมาแก้ไขกันด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้จะมาเล่น Roblox ของจริงนะครับ Roblox Corporation วันนี้ผมจะไปเล่น Brookhaven ครับนี่ Brookhaven ปลอม <laughs> ผมลอง search ไปดูแล้วว่ามันมีจริงๆเว้ยนี่ก็จะเป็นรูปภาพนะครับของตัวเกมเออ Roblox Brookhaven ปลอมนะครับก็อุ้ยเหมือนของจริงเลยนะ <laughs> นึกว่าไปแคปจาก Roblox แล้วก็มาใส่ตัวหนังสือใหม่นะเหมือนเหมือนแต่ว่ามีคนดาวน์โหลดตั้งหนึ่งแสนคนเลยนะ ไม่ธรรมดานะตัวเกมเนี่ยไหนเราลองมาดูคอมเมนต์ดูนะครับอ้าวคนนี้ให้หนึ่งดาว ไม่เห็นเล่นได้เลย เราเคยเล่น Brookhaven จริง ๆ มาแล้วไม่ดีอ้าว <laughs> แล้วเราควรจะโหลดมาเล่นหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> แต่ว่าไหนๆเราก็มาแล้ว เราก็ต้องลองดูสักตั้งแล้วนะว่ามันจะสนุกหรือว่าเออเป็นเกมที่ไม่ดีเหมือนคำรีวิวหรือเปล่าโอ้สิบเอ็ด เอ็ม บี นึงเหรอโอ้น้อยนะเนี่ย พร้อมเล่นโอ้โหรวดเร็วทันใจ เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย ว้าว ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็น Brookhaven นะครับ ซึ่งมีอะไรต่างๆให้เราเล่นเยอะมาก Octopus Obby ปากวัว Obby ปลาหมึก Brookhaven oh my god แต่ว่าต้องเติมพรีเมียม <laughs> ถามจริง เราต้องเติมเกมนี้เหรอ ไม่เราจะลองเล่น Brookhaven ธรรมดาก่อน โอ้ว้าว มีคนกดไลค์สามล้าน <laughs> โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ เจอกันอีกแล้ว คนขายสับปะรด ตอนนี้ผมกำลังรอให้ Brookhaven ของเราเนี่ยทำการโหลดเข้าเกมนะครับ ซึ่งมันก็ใช้เวลานานมากๆ ผมรอเล่นตั้งนานแล้ว ผมหมดความอดทนแล้ว ผมกดกลับดีกว่า เอ้า ทำไมเวลากดกลับแล้วมันไวกับตอนเข้าเกมอ่ะ ให้ดูรูปภาพเฉยๆเหรอ <laughs> ชัวร์เลย ชัดเลย ให้ผมดูรูปภาพเฉยๆเนี่ย เนี่ยกดกลับโคตรไวเลย พอกดเข้าเกม โอ้โห เจอกันอีกแล้ว <laughs> โอ้โห ข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งเลยนั่นก็คือไอ้เกมเนี้ยมันเข้าเกมไม่ได้เว้ย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหาอะไรเล่นละ โอ้ซึนามิ Brookhaven โอ้มีเกมให้เล่นแบบเยอะอยู่นะเนี่ยใช่ไหมดูดิมีเกมเยอะมากๆเลย ว่าไม่รู้ว่าจะแบบว่าเป็นเหมือนอันนี้หรือเปล่าให้ดูแค่รูปภาพ ตรงนี้ โอ้ เอาล่ะงั้นเราเนี่ยมาต่อกันอีกเกมหนึ่งกันเลยนะครับชื่อว่า Parkour for Roblox นะครับหรือว่าเป็นเกมเออ obby สำหรับ Roblox นั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องมาอ่านคอมเมนต์กันก่อนเล่นนะครับว่ามันน่าเล่นหรือเปล่านะ ดีมากเลยค่ะ แค่ให้สีดำก็พอแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่อเกมนี้กดก็ไม่ได้ค้างก็ค้างเอ้าไหนบอกว่าดีทำไมคอมเมนต์คำสุดท้ายเขียนว่าค้างก็ค้างวะ ควรจะเล่นดีไหมเนี่ยประโยคแรกบอกว่าดีมากเลยค่ะ ประโยคสุดท้ายค้างก็ค้างบ้าน่ะเกมเขาอุตส่าห์สร้างมาให้เราเล่น เราจะไปรีวิวบอกว่ากดก็ไม่ได้อย่างนี้ได้ไง คนสร้างเกมเนี่ยเขาเสียกำลังใจหมด เราต้องเป็นคนทดลองเองเว้ยว่าเออมันจะสมคำล่ำลือหรือเปล่าว่ากดก็ไม่ได้ เออเนี่ยถ้าเกิดว่ามันแบบว่าเกมมันกดไม่ได้ผู้พัฒนาเกมเขาต้องแก้ไขใช่ปะพอเราเข้าเกมมาก็เหมือนหน้าต่างของ Roblox เลยนะครับที่แบบว่ายืด เกม Roblox ที่มันยืด ยืดมากๆ เอาละงั้นเรามาลองเล่นเกมเออเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อืม ตัวละครนี้มาจากเกมอะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้ว Open yeah Open yeah Open โอ้โอ้ ก็คือมันจะเด้งมาที่เว็บ Roblox เว้ยโอ้โอ้โอ้เป็นการแจกวาร์ปเกมนี่เอง ไหนลอง search คำว่า Roblox Doors หน่อยละกันว่ามันมีอะไรน่าเล่นหรือเปล่า โอ้อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เหมือนตัวเกมจริงเลย โอ้เหมือน เหมือน Roblox จริงๆเลยนะเนี่ย ไหนมาดูสมรภูมินะครับ คนคอมเมนต์มีหรือเปล่าเกมนี้ เอ่อ ไม่มีใช่ไหม ไม่มีไม่เล่นครับ <laughs> ไม่มีไม่เล่นครับ อันตรายครับ ไหนเราลองมาคลิกดูเกมเออ Roblox Doors นะครับที่มันเด้งขึ้นมาอันแรกของผมเลยแล้วกัน โอ้ ตัวเกมเหมือนของจริงเลย เหมือนแคปรูปภาพมาจากเกมจริงเลย เฮ้ย ผมคิดว่าไอ้นี่น่าจะเป็นเกมจริงของเกมนี้เว้ย ไม่เหมือน Doors ที่เรารู้จักเลย ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับ เราเนี่ยก็ต้องมาอ่านคอมเมนต์ดูนะครับ ว่ามันเออออกไปทางแบบเออดีหรือไม่ดีนะครับ เกมนี้ เกมขี้ <laughs> ทำไมน้องคอมเมนต์อย่างนี้อ่ะ เกมขี้ อย่างนี้พี่ก็ไม่กล้าเล่นดิน้อง เกมดีมากครับเล่นสนุกมากแล้วไม่เบื่อ อุ้ย คนนี้บอกว่าเล่นแล้วไม่เบื่อ อีกคนนึงบอกเกมขี้ เอาไงดีครับน้อง <laughs> พี่ไม่กล้าเล่นแล้วเนี่ย เกมดีมากเสียงใช่เลย โอ้ คนนี้ก็บอกรีวิวไปทางที่ดีนะ คนนี้ให้ห้าดาว คนนี้ก็ให้ห้าดาว คนนี้บอกว่าเกมขี้ให้สองดาว นี่ก็เป็นเกม Roblox Doors ปลอมนะครับ ไม่รู้ว่าเออมันจะยืดไปถึงไหน โอ้ มีเสียงด้วยเหรอ โอ้ ให้เล่นแบบนี้ทำไมอ๋อโฆษณาโอเค ตอนนี้เรามาถึงด่านสองนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีหนึ่งร้อยด่านตามที่เออเกมต้นฉบับหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันเป็นเกมที่ยืดมากๆเลยครับผม <laughs> เป็นเกม Roblox ที่ยืดมากๆ โอเค โอ้ โอ้ รู้แล้วทำไมมันถึงเป็นเกมขี้ เพราะ sound effect มัน <laughs> เพราะ sound effect มันเหมือนมากเลยครับ เอาล่ะ เรามาถึงเกมของจริงแล้ว เพราะว่าผมคิดว่าไอ้เกมเนี้ยเราจะได้เล่นกันสักทีนะ เพราะว่าเกมที่ผ่านมานี่นะก็คือ Friend Hide and Seek เนี่ย ว้าว แล้วได้เป็น Blue เหรอ อืม ได้เป็น Blue เว้ย <laughs> โฆษณาเฮ้ย เอาเว้ยได้เป็นบลูเว้ย เออ อืม ผมก็เคลื่อนที่แล้วนะ เฮ้ย เคลื่อนที่สักที โอ้โห ชัดเลย เป็นเกมวิดีโอให้เรานั่งดูวิดีโอเฉยๆเนี่ยผมชัดเลย นี่ไง เล่นไม่ได้อีกแล้ว บทสรุปของคลิปนี้นะครับทำให้ผมเนี่ยรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากกับเกม Roblox เถื่อนนะครับ มันทำให้ผมเนี่ยเสียเวลาไปถึงเกือบสองชั่วโมง โดยที่ผมเนี่ยเสียเวลาไปกับการหา Roblox เถื่อนมาเล่น ซึ่งผมก็ไม่ได้เล่นสัก map เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมก็เลยมาระเบิดความแค้น <laughs> พูดมาถึงขนาดนี้น้องๆเนี่ยคงจะรู้ใช่ไหมว่า ผมกำลังคิดอะไรอยู่ วันนี้นะครับสุดหล่อแห่งมันมันเอ็กดีนะครับ <laughs> ก็จะมาทำการระเบิดนะครับ คนที่กำลังกระโดดเดอ obby มีความสุขนะครับ ส่วนผมกำลังแค้นเลยไอ้แค้นใน Roblox เถื่อนเนี่ย ตอนนี้คุณผู้หญิงสองคนนั้นนะครับกำลังกระโดด tower อย่างสนุกสนานเลยนะครับ แบบว่าโอ้กำลังสนุกกันเลย <laughs> ฆ่าทั้งหมด <laughs> ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นเพราะฉันกำลังโกรธอยู่ ตายให้หมดซะ ตายหมดเซิร์ฟนี่แหละ เอ้า โอ้โหตัวเองก็ตาย <laughs> โอ้ หนีความผิดได้ไหม ว้าวหนีความผิดได้ด้วย ไม่มีการบอกนะครับว่าใครเนี่ยเป็นคนโหดฆ่าทั้งหมด เอาล่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ไปละ บ๊ายบาย